ต้องบอกผู้ชมก่อนครับว่าความอุบาทมีทุกที่ใน Gta
อ่ะโอเคลุย
กูรู้แล้วด่านมึงกูต้องเอารถไอ้นี่ไป
อยากรู้จริงๆเลยว่ามันด่านอะไรวะเนี่ย
รถเกราะ
เกราะพื้นนะไม่ใช่เกราะ
อ๋ออันนี้ขับทะลุกันได้นะครับเพื่อความปลอดภัย
ไม่ทันเลย
โอ
เฮ้ยอะไรวะ
้ ไม่เออ
ไม่มันน่ะทะลุไม่มันน่ะ
อย่างนี้ต้องลงไป พ่น
แล้วกูไปเอารถอะไรมาเนี่ยอย่างเต่า
โอ้
เย้
เอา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 เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โห ด่านอะไรวะน่ะ
โอ้โอ้
โอ้ อุ้ย <laughs> จะผ่านไหมเนี่ย
ไอ้ยะ
เดี๋ยวชนถังแล้ว
ออกสตาร์ทออกสตาร์ทออกสตาร์ท
ชนถังแดงมันระเบิดนะเว้ย
โอ้แบบ
อย่าโกงนะครับอย่าโกง
เออ
เห็นคนบินเต็มเลย
กูกูยังไม่มีเลย
เฮ้ยไปได้แล้ว
ฉันมันเจ๋งแล้วเอาไม่ผ่าน
ใครมาบินอยู่เนี่ยลงมารับรับรับ
โคตรโหดเลยอ่ะ
เปล่า
จะผ่านไงวะเนี่ยโอ้ย
เออ
ผ่านแล้ว
ไปเอามาจากโซเชียลคลับอ่ะหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเลย
จะเห็นคนบินเอาชนะแล้วครับ
เฮ้ยผ่านเลยผ่านเลย
โอ้ยมีคนผ่านแล้วโอ้แล้วเรายังไม่ผ่านเลย
เฮ้ยผ่านเลย
โอ้ยเลยอีกแล้ว อยากคนดูนี่บอกเลยว่าคิดว่าง่ายนะครับบอกเลย
มันยากมากครับ
เฮ้ยมีวนอีกรอบด้วยอะไรวะ
โคตรยากเลยอ่ะ
อ๋อไม่มีนะ
เอาเบเกตที่มันเข้าได้ไงวะเข้าเข้าไหนเมื่อไหร่เงียบๆนะ
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วอุ้ยผ่านแล้วนะ
ผ่านไปนู่นเลยพี่
ผ่านแล้วลงกอหญ้าได้อีก
ใครบีบแต่
บีบบีบแต่เรียกปีวิท
โอ้โหเห็นด่านก็จุงเลยเนี่ย
อืม
เข้าเสร็จยังพี่ไก่
เข้ามาแล้วเลยเลย
โอเค
มันต้อง
เลยเลย
มันต้องมีบินข้ามน้ำแน่
<laughs> ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เคยเล่น
ไอพี่ไก่เขาไม่อยู่เนี่ยแปะกระบองแชมป์
รอรออย่าอย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขา
ไอ้ถอยหลังเพื่อความยุติธรรมเอาให้เท่ากัน
ขอให้ยางแตก เฮ้ยเฮ้ย
เอากระจกออกให้ไง เอเนี่ยโล่งละ
เคเคมามาแล้วมาแล้ว
<laughs> มันยิง
อ๋อ อ๋อทำอะไรกันวะ เฮ้ยมามามาตั้งตั้งแถวตั้งแถว
หนึ่ง
สาม
สอง
สอง
สาม
หนึ่ง
โหมด Gta ลืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหยียบหน้าไหม
ข้ามหัวเลยวะ
กูเอายางแตก
ทุเรศมากเลย
อุ้ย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  เออ
เอาลูกค้าง
กูไม่ผ่าน โอ้ย
แล้วแบบตายโคตรอุณหาช่วยช่วยยิงช่วยยิงนี่ มาข้างล่างนี่ก็ซอยมันมัน
ไอ้ ไอ้นี่ก็ยิงจัง
เอามาทำไม
โอ้แล้วรถอย่างเบา ไปไม่ได้
เออ
กูไปไม่ได้รถอย่างกากเลย
เฮ้ยแม่งยิงเอามีอีกเหรอวะ
เอองงอ่ะ
อืมโอเค
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
น่าจะไปถึงตรงนี้อะเนาะ
ต่อ
ได้แค่นี้ ไม่ถึงจบพอเลิก
เฮ้ย
ไม่เอาแล้ว
ค้างอยู่บนเนี่ยดูดิค้างอยู่ที่กระโดดอ่ะ
ลงไม่ได้ด้วย เฮ้ย
โอ้ยหรือว่าตาย เอ้ารถติดรถตัวเองมาโถ
ติด
เจ็ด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 
ไม่เอา จอดจอดหยุดหยุด มึงกันลงมึงอย่าอื้อ
ไปตั้งหลักไปตั้งหลัก
ไปลูกลงไปเอ้ยลงไปสิ
เอาลงไปให้พี่ไก่ขับ เฮ้ย
โอ้โหไปเลย
ไม่ถึง
โอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้เราจะมาโฮมรัน มาเร็วจะโฮมรัน จะโฮมรัน
เอารถค้างเอาติดติดไอ้
เอาติด
อ๋อ โฮมรัน
ถึงเว้ย
เอา
เออไอ้
ไปไหนวะ
มันแรง ดูตัวบิน มันแรงเกินไงนี่ เหมือนไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยไปเลยไหลเหมือนกูเลย เออ
เออ
ใส่หมวกกันน็อกถือ อาร์ พี จี โคตรโหด
ตาลิบันเนี่ยว่ะ
เป็นเพื่อนกับตาลิบัน
ตาลิบันเกมมิ่ง
เพื่อนตาลิบันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปโลด
ลมแรงเว้ย
แปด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  เงาโอ้มีคนมาบาดด้วยหนึ่งดอก
ต้องออกข้างเว้ย
โหรอดรอดเฉยอะรอบเดียว
โอ้ผ่านเฉย
เอา Gta มาจริงเหรอเนี่ย
บ้า standard มา
อาม่าพี่คันนั้นอะ
เอา
อะอาคูมา
อาม่า
อามาอากงอะ
อาแปะ
ตามใจว่ามึงแหละไอ้สัตว์
เอากูตาย
นี่ไอ้สัตว์ขับข้ามหัวเลยเทพ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเลยกูเลย
ไอ้เชี่ย
บางบางทีแรงเกินก็ไม่ดีว่ะพี่
งา ใช่บางทีแรงเกินก็ไม่ดี ฮึบปุ๊บปุ๊บโอ้โหโคตรยากเลย
กูเลยอีกแล้ว
โอ้นนน
เลยอะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้หัวกระจอกโม่สองต่อไปแล้ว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 
มันจะเป็นไหล
เฮ้ยอย่าเลยไอ้
มันไหลมันไหล
เออกูเลย
มันไหล
ไปเร็วๆสิไอ้
ไอ้กูเลยเอ้ยไปได้อยู่ได้อยู่เอาที่เดิมเอาที่เดิม บินบินบินอ่านั่นแหละนั่นแหละพี่
เฮ้ย
ใครแม่งบีบแต่อะไรวะ
ไม่เอาใครตั้งกาวไง แรงเกิน
แล้วไปแล้วปุ๊บปุ๊บเอ้าหลงหลงเดี๋ยวนี้นี่นี่กลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอ้ ตายเฉย
ต้องรีบลุยแล้วค่ะต้องรีบลุยแล้วค่ะรีบลุยแล้วค่ะฮัลโหล อย่าอย่ายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งตบลนลน
ตบตบ
อะไรกันสองคนวะ
ไอ้หล่นด้วย
ลนลนลน
เอาคน
เอาไปไปเหมือนกูเลยโอ้โหชิวชิวคนเดียวชิวคนเดียวเอาออกข้างอีกแล้วอะไร
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
แล้วกูที่หนึ่งหมายความว่าไงที่หนึ่งมาตลอดที่ไม่ความว่า
เส้นชัยเส้นชัย
เดี๋ยวทำไมมาตายง่ายจังว่าชนเดียวล้ม
ดีดูดูเดินสุดท้าย โอ้โคตรแบน
อ
เลืยโอ
ม้
หัวทิ่ม
หัวปักเลย
หัวทิ่มหัวทิ่ม หัวทิ่มอ้าว
อ้าว
อ้าว
ว้าว
รู้เรื่อง
อ้าวใครใครไปก่อนไปเลย
อ่าเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
แชมป์ถือปืนแชมป์
เพราะเพราะว่าด่านไอ้พวกนี้มันด่านอุบาทไปก่อนก็ได้เปรียบอยู่แล้ว
ผมบอกว่าเลยเอาชัวร์ เพราะด่านมันสั้นเนี้ยสองรอบนะ
ปุ๊บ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  ปุ๊บ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนหน้าจอเขาก็ชนเนี่ย โอ้ยใครเหยียบซ้ำ
<laughs>
โอ้ด่ามัน
โอเค
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยมีต้นไม้ด้วยว่ะโอ้ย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 เกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงโง่เลย ยิงโง่เลย อืมเกือบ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 อืมไอ้เชี่ยกูก็ตกใจใครมาข้าม
รอเราด้วยสิ
ใครมาดัก
เฮ้ย เฮ้ย มึงอะ มึง กด subscribe ด้วยนะ เข้าใจเปล่า กด กดเลย ตอนนี้เลย กด